ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาศึกษาว่าเวลาเราปล่อยให้วัตถุตกลงมาจากอากาศเนี่ย แรงต้านอากาศมีผลต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุอย่างไร ก็เดี๋ยวมาดูการทดลองผ่าน YouTube อันนี้นะครับเขาทำการทดลองเอาไว้ดีมากเลย อ่าเดี๋ยวขอรีนิดนึงนะ การทดลองจะประมาณนี้นะครับว่า เขาทำการยกวัตถุ สองอย่างเนี่ยขึ้นไปข้างบนให้อยู่ระดับความสูงเดียวกัน ก็จะมีอันนึงเป็นลูกบอลลิ่งแล้วก็มีอีกอันนึงก็คือเป็นขนนกนะ นะยกวัตถุทั้งสองขึ้นไปนะครับจากนั้นก็จะทำการปล่อยพร้อมกัน ให้น้องสังเกตครับอะไรตกถึงพื้นก่อน อ่ะ แน่นอนนะจากความรู้สึกลูกบอลลิ่งก็ตกถึงพื้นก่อนโอเคไหม นะแล้วก็ขนนกก็ค่อยๆตกลงมา อันนี้คือการทดลองที่หนึ่ง ครับลูกบอลลิ่งตกถึงพื้นก่อน โอเค อ่ะต่อมาเดี๋ยวเขาจะทำการ ปิดห้องที่เขาทำการทดลองเนี่ยทำการปิดให้สนิทเลยนะ พอปิดแล้วนะครับเขาจะทำการดูดอากาศออกจากในห้อง เนี่ยพอปิด ให้สนิทปุ๊บแล้วก็ทำการดูดอากาศออก พอดูดอากาศออกเสร็จปุ๊บเนี่ยพอในห้องไม่มีอากาศแล้วเนี่ยเขาก็จะทำการทดลองใหม่อีกครั้งหนึ่งยกวัตถุทั้งสองขึ้นไปอยู่ที่ระดับเดียวกันแล้วก็ปล่อยนะ อ่ะเดี๋ยวขอรีนิดนึงนะครับปื๊ดปื๊ดปื๊ด อ่ะทำการปล่อย นะสังเกตนะครับว่าพอดูดอากาศออกไปหมดแล้วก็จะไม่มีผลของแรงต้านอากาศแล้วนะครับวัตถุเคลื่อนที่ยังไงครับ ตกลงมาพร้อมกันเลยถูกไหม เร็วพร้อมกันเลยนะครับ นะ การทดลองที่สองอันนี้นี่คือพอดูดอากาศออกหมดแล้วก็คือไม่มีผลของแรงต้านอากาศต่อการเคลื่อนที่แล้วครับ เขาทำการทดลองไว้ดีมากเลยนะโอเคก็เดี๋ยวมาสรุปการทดลองผลการทดลองตรงนี้นะครับคำถามโจทย์ถามว่าถ้าเราเอาวัตถุทั้งสองเนี่ยไปไว้อยู่ที่ระดับเดียวกันและทำการปล่อยพร้อมกันเนี่ย ระหว่างส้มยูสุกับขนนกอันไหนจะตกถึงพื้นก่อนครับ ก็ต้องอยู่ว่าก็ต้องอยู่ที่ว่าเราคิดผลของแรงต้านอากาศหรือเปล่านะ คำตอบที่หนึ่งนะครับถ้าไม่คิดผลของแรงต้านอากาศ ก็คือเหมือนการทดลองเมื่อกี้เนี่ยการทดลองที่สองพอเขาปิด ประตูปุ๊บแล้วเขาดูดอากาศออกหมดนะพอไม่คิดผลของแรงต้านอากาศมันก็จะตกถึงพื้นพร้อมกันแบบนี้ครับ ปล่อยปุ๊บปื๊ดก็จะตกถึงพื้นพร้อมกันเลยนะ แต่ถ้าคิดผลของแรงต้านอากาศ นะ ก็ส้มยูสุก็จะต้องตกถึงพื้นก่อนขนนกนั่นเอง โอเคนะครับอันนี้คือผลของแรงต้านอากาศที่มีผลต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุ ในระดับม.ปลาย เราจะเรียนคร่าวๆแค่นี้ว่าแรงต้านอากาศมีผลอย่างไร แต่จะไม่ได้คำนวณครับว่าแรงต้านอากาศเนี่ยเวลามันเอาไปคำนวณต่อการเคลื่อนที่เนี่ยมันคำนวณยังไง ส่วนของการคำนวณไม่มีนะครับ มีแค่นี้
สติกเกอร์สรุปสูตรฟิสิกส์พร้อมจำหน่ายแล้วนะคะ ช่วยให้น้องๆมีสูตรพร้อมใช้ อ่านทบทวนได้สะดวก หรือจะส่งไปให้เพื่อนๆก็ง่าย ดาวน์โหลดเลยที่ ไลน์ Store
น้องๆ คนไหนสนใจได้รับการแจ้งเตือนอัปเดตวิดีโอใหม่ๆผ่านทางไลน์สามารถแอดไลน์พี่มาได้เลยนะครับ แล้วก็พิมพ์บอกพี่ด้วยนะว่าขอเข้าไลน์กลุ่มนะครับ ช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ติด้วยนะครับ ขอบคุณครับ